อยู่ในหมวดโตเกียวมิวสิคโปรเจกต์สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับอยู่ในหมวดของ
เซ็นสัญญา เดี๋ยวเด้
ของผู้ใด เอาบ่
เออ
เอ้ยเห็นบ่พี่น้อง
เขาสุ่มเส้นตัว
นั่นล่ะเพิ่นว่ามามืดเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องนะครับ
ครับมาลูกมาขึ้นมาเลยทีมงานเราเฮ้ย สู้โสอย่างกันเลยนะสู้ขึ้นมามันเดือด สู้พี่ปอบ
มาเด้
กูบอกว่าปฐมบันเทิงศิลป์ถากูอยู่
อมาเด้อ นั่น
เขาจะเก็บข้างก็อะไร
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตอนหกโมงเช้าก็ได้ครับบอส
เฮ้ยโอ้โห ต้องการพูดมากเลย ฮะ
ไปตอนหกโมงเช้าก็ได้ครับครับไปเก็บห่านซอยเพิ่นซะเด้
เย่ โอ้ อีพ่อดาบสอนโทษนำเราเห็นบอล มาหัวหน้าที่มาคุณแม่ และนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันในค่ำคืนนี้
ครับ
ระหว่างทีม A
และทีม B
ทีม B
ครับ
ครับมา คบกันไป
ครบละค่ะ
ยังไหวอยู่บอคุณฝนระดาบ้าง
หัวหน้าทีม A อยู่ไหนครับ
สบ สบมยหัวหน้าที่เอว่าก็ขึ้นมาละค่ะ
ผมไปยังครับ
ทำไมอ่ะ
วินแล้ว
อ้าวหัวหน้าทีมบอมามือ
อย่ามาขิงอย่ามาขิงอย่ามาขิง ซัมนี่
อีหยังซ้ำนี่
อันนี้แปลว่ายังครับ
เอาจังสี่ระหว่างคุณวิเชียรและคุณฝนรัตดาวานวันนี้
จิ๊บจิ๊บ
ค่ะ
ในช็อตนี้ช็อต fighting สุดท้ายแล้ว
ครับ
เราจะให้คุณวิเชียรชัยเลิศและคุณฝนรัตดาวานส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าผิดว่า
โอ้วิเชียรเชื้อทอง
นั่น เปลี่ยนนามสกุลแล้วหนึ่ง
เออ มาจับกูโหลดมาจับให้มันแล้วซะมือเสาอยู่ถ่ายอยู่นะโตเกียวออฟฟิศโทรเลยหนึ่งเก้าหนึ่งโทรรับเลย
เออ เออ เลิศ
บอลผู้ใดมากาจับฮอดอก
เจอาจารย์ซี่คุณวิเชียรเชื้อทองและคุณฝนลาวันนะครับผมส่งสมาชิกมาหนึ่งคนให้ไม่ว่าจะส่งหญิงก็ได้
อ่ะ อ่ะ
ครับ
ชายก็ดี
อ่ะ
อ่า
ระหว่างคนละทีมละหนึ่งคนนะครับผมมาประชันฟ้อนเกี้ยวตรงนี้สามคู่ครับ
อ่าติโท
ส่งไผไปที่ข่อยกัสนาเบิร์ดแหละ
อย่ามาขิงอย่ามาขิง
บอสคะ ขออนุญาตได้ไหมคะ
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วคอยเอาน้องยูรีมาไว้ที่บีคู่จูนไว้ที่เอได้บอ
บ่ได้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 อันนั้นเพิ่นเป็นทีม C
อ่า
อันนั้นคือทีม C
กรรมการกลาง
ครับ
ไม่แต่อยากให้น้องยูริกับครูจูนเกี่ยวกันไงได้ไหมคู่แรก
เอาอย่างนี้ เป่ายิงฉุบว่าใครอยู่ทีม A หรือทีม B เอา
เออ
ใคร ใครแพ้อยู่ทีม A
เออ
ใครชนะอยู่ทีม B
กี่รอบกี่รอบกี่รอบ
อ้าว โอละนอ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านไหนนี่โอลานอนี่
อุดร
เขาบอกว่ายังยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ
เอา
แพ้ใคร
แพ้อยู่ทีม เอ ครับ
เออ
เดี๋ยวทีม เอ มันเลิศอยู่แล้ว ภาษาซัมพูไซนั่นทีม เอ นั่น
บอสคะเปิดปฐมมาเลิก
ครับ
เอาคู่แรกเลยน้องยูริกับครูจูน
เบย
มา มา คู่แรกคุณวิเชียรเชื้อทองส่งใครครับ
ก็ครูจุนไง
สู้นะลูก
คู่แรกคุณรัตดาวันส่งใครครับ
ส่งน้องยูริไปเลยค่ะ
อ่าอาจารย์ดนตรีมา
อย่ายอมแพ้เด้อหลานเด้อ
น้อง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 
สอจูนสอจูนสอจูน
นี่ศิลปินแห่งชาติ
ถูกเขาได้ยูริไอ้ฝากไว้กับเจ้าได้น้อง
ก็ต้องยานนะลูก สู้เขาสู้เขาได้ตีเลย
ผู้จูน การเขาที่เป็นหมอลำสิ่งซัมพูซ่านี่จิกหัวตีไปโลดจิกหัวตีไปโลด
โอ้ยสิแก้มอีแหลกเลยเนาะ
ยูริถูกเขาได้ยูริเอ้ย
ระหว่างครูจูนี่และน้องยูริครับ
เอ้ยผู้ใดกันเสียอยู่เอ้ย
ผู้จูนผู้จูน เอาเลยผู้จูน
โอ้ย
โอ้ย
คือว่าไทยเก่งแต่สูง
โยคุณ
โอ้ยก็สิจ้างส่งคือจะไม่อยู่จ้างกูแท้
โอ้ยเก็บผักใหม่เนาะ เจ้าของเอ้ย
เอาซี่เอาซี่เอาซี่ผู้จูน
หมอลำสิหมอลำไฟใช่เป่าน้ำกลหมอลำไฟยิ่งเดลาเออไฟยิ่งน้ำหนาให้ไฟใช้น้ำกลแน่
ผู้จูนไล่เอาดีอยู่แล้ว
เออ
เอาละเอาทั้งหน้าบ่ได้ก็ลอยแม่มาทั้งหลังนี่ละรอด
เวลายูริร้องเป็นผู้เฒ่าแล้วมันยังหยาบหยาบ
ตอนนี้น้องยูริกำลังกายภาพบำบัดนะครับ
ตอนนี้ครูจูนี่เริ่มพอดมาออกแล้วครับพี่น้องสงสัยน้องยูริที่ใส่ของซะแล้ว
บอสเจ้าของหางคู่จวนบ่ได้แต่เขาบอกให้ที่ข่อยข้างแค่
เอาจังซี่ยูริมาผ่านยูริส่งหัวหน้าทีมไป
เออ
ว่าหนาทีมยูริตั้งพูดเออว่าหนายูริตั้งพูด
อาจารย์วิเชียร ข่อยบอกแล้วว่าจะเมาเอาอย่างนี้น้องยูริไม่ผ่านส่งบอสบิ๊กไปได้ไหมคะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลมีเป็นหัวหน้า
อ๋อ บ่ได้บอก
เป็นหัวหน้าบ่ได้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 
บ่ได้จังได
มาเลยหัวหน้ามาเลย
บ่ได้จังได บ่ได้จังได
เจ้าเลือกเลยบอสเจ้าอยู่ทางข่อยเจ้าเลือกเลย
เอา
เจ้าสิเอามือกองไปฟ้อนใส่อยู่บ่
มันสิคืออยู่บ่แม่
เออ
พี่บิวพี่บิวอย่ามาแต่น้องยูริคันนี้กับกายภาพบำบัดคือกัน
มึงโดนถูกกูตีห้าดิ
เออเออ
ทีมเอแพ้แล้วมือนี่ทีมเอแพ้แล้ว
เอาไปเฮ็ดแม่เฮ็ดแม่
ส่งบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปค่ะ
ลาชุดนี้มันของพ่นอย่ายอมแพ้เด้อหล่ะเด้อ
ว้า มาบอส มาคือพ่อสมจิตบ่อท้องเนี่ย
นี่
ไผสีสู่จูนี่เฮียทองโพนบ่ได้เด้
ไผสิสู้ จังสี่ได้ไหมเขาจังว่าม้วนถือครู
เออ
เออ แต่ข่อยบอกเลยอย่าว่าบ่ได้ข่อยเชียร์คู่สูตรแต่ข่อยมาเชียร์บอลบิ๊ก
เจ้าเป็นกระบฏหญิงเลย
ไม่ใช่ตรงนั้นคิมบีอันนี้คิมเอ
ก็จะมาส่งบอลเขาไม่เชียร์คู่สูตร
ครูจวน
เอาทุกคน
อาจารย์นักดนตรีมา
ทุกคนนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลง
สู ยกขาพาเบรกมาได้ไล่ห่างกับศิลปิน มันอันตรายอยู่เด้
แมน
เออเอาซ้ำนี่ล่ะพ่อพ่อดีพ่อควรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นกระแสว่าขึ้นคู่กับสิหากอีกแล้วค่ะ
เออ เออ มันแหงเป็นหมอลำสิ่งอยู่มันเป็นคุณคุณคล้ายๆภาพจำจำได้ไหนโบ
บอส บอสขา
ฮะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมคะ
ยังไง
ขอเบิ้งหัวหน้าทีมเอกับทีมบีฟอนเกี่ยวกันได้บ่มันแพ้อยู่แล้ว
เอาได้เลยมา โอ้
พี่ฝนรัตดาวันพี่วิเชียรบุรีค่ะ
อาจารย์จัว
วิเชียรบุรีกันเลยอันปีใกล้เชียรบุรี มาเลย มาเลยโอ้ เอาไป ลูกๆทีมบี ไปนวดให้แม่แม่ๆทีมบีเฮา เบิ้งแล้วคอยเบิ้งแล้วสูตรคอยว่าได้ดอก คอยกันไว้ยังไงล่ะ เออ พ่ออย่าแพ้เขาเด้อพ่อเด้อ พ่ออย่าแพ้เขาเด้อพ่อ
สู่เขาเด้อแม่สู่เขาเด้อ
สู้เพิ่นเด้อพ่อ
สู่เขาแม่
ตอนแรกบายหีแล้วก่อนเลยพ่อ
โอ้ย
ใครตกไผมาดิเดี๋ยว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  แหว อันเดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสก่อนกินไหนค่ะกินไหน ว้าย ห้ามบังแพ้นะคะ ห้ามบังแพ้นะคะ
เออเออเออเอาว่ะเอาละเอาละ
บาทแรกล่อหมายทองน้อยแล้วเด้อพ่อ บาทแรกล่อหมายทองน้อยแล้วเด้อก่อน
นี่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 
สู่เขาแม่สู่เขาล่อบายหำเราเลยแม่ล่อบายหำเราเลย
นี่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  ไปตีกันแล้ว ตะล่อมเขาเรื่อยๆพ่อตะล่อมเขาเรื่อยๆ
แม่ล่อเลยแม่แม่ล่อเลย
อีกว่าโดนดอกพ่ออีกว่าโดนค่ะ อีกว่าโดนเอินรถโปเต็กตึงโอ้ย ตอนนี้อยากตายหรือเหงื่อออกน้ำพ่อข่อยเลยเนาะ ปาด
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เนี่ย ตายบอตายบอ
เศร้าแน่เศร้าแน่
นี่
เอาจังซี่บอสขอเรื่องนี้ได้บอ ทีมเอขอน้องลีโอมาหนึ่งคนครับ
น่ะ
ทีมบีขอน้องบอลมา
เนี่ย
เอาสิซีแกมเอาสิ
บอสคะ
ไม่ผิดมันอยู่ที่เดียวกันไงเออ
บอส บอสคะ อุ้ยเอาน้องบอลมาสู่กับน้องลีโอจังไหน
เอามันจะเป็นจังไหนมันอยู่คนละทีมแหม่ซีแกมกับนี่อันซีแกมกับบอล
บอสต้องเอาน้ำอุ่นมาสู่
เออเดี๋ยวเอาคนแรกก่อนขอเบิ่งคู่นี้คู่นี้บ่เคยเห็นจักเทีย
เป็น
บอสคะ
โอ้บอกค่ะโอ้ครูนี่ยังบ่เคยเห็น
ยันผิดใจกันเด้อสู
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะเพราะว่าซีเกมให้กำลังใจน้องบอลแล้วค่ะ
มีมะเนี่ย เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลังไฟทำเยอะกว่า
เขาเมาหัวกันแล้ว
เอาจังสี่ไปแล้วจานวันตีเสียเวลาไป ลูกไส้ไปน้ำตาไหลแล้วบัดนี้
สู้เขาลูกสู้เขา แม่ นางเชียร์
เกาหัวสะก่อน สู่เขาได้อีจอยลูกแม่จะขายหนาหมูแม่ได้อล่ะ
ซีแกมคือว่าตามมาเบาดู หมอลำอย่างมันก็ใจดีแท้
เอาสู่เขานกกระยัง
เดี๋ยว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  ผิดกฎผิดกฎไม่เอาไม่เอาอาจารย์ไปต่อไปไปไป
เห็นบ่ เห็นบ่อย่าพิดกันอย่าพิดกันอย่าพิดกัน
เฮ้ยหัวหน้าทีมทีมบีควบควบคุมพฤติกรรมศิลปินด้วยนะเว้ย
ไม่มีในกติกา หนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วว่าคันเอาน้องบอลนี่มันสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
สรุปสรุปสรุป สรุปทีมบีแพ้ค่ะเพราะว่าดึงหัวเจ้าของออก
บอแม่ มันบ่ถือครูมันบ่ถือครู
บอสบอสเอาอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับผม
เอาซีแกมกับน้องบอลได้ไหมคะเอาแบบน่ารักน่ารักอาจารย์ขอดนตรีแบบน่ารักน่ารักอย่าเหล่นแห้งด้วยคอยสิถึงดราม่าคอยมาเอาได้
อ่า
เอาหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสาม ไปลูกไป
เนี่ย เนี่ยมันถือครูมันถือครู
เห็นปะมันก็ไปน้ำกันเนาะ
เออเออเออ
โอ้ยคืออะไรกับน้องนี่
เนี่ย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 พ่อน่ะพ่อน่ะ
โอ้ ลูกสาวเก็บโกด
ศาสตร์ศาสตร์และศิลป์เขาออกเต็มที่เลย นั่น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 
เฮ็ดเอาลูกเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา เอ้ยมาเลิศแค่บัดนี้
ป้าดว่าขันเป็นลูกไส้ก่อยแม่ เศร้าเศร้าเศร้าครูนี่เศร้าแอบเปลวพูดบอลไม่ค่อยมากกว่าไหนขอเบิ่งพญาโซ่กับมันชินจังไงไหนบอ
นี่มันต้องคู่นี่ มันต้องคู่นี่มันต้องคู่นี่
สู่อยู่แล้วสู่อยู่แล้วซ้ำพญาเซิง
เออ
คุณครูคุณครูจริงจัง
สายเซิงเจอสายเซิงบ่
ทีมเอ สู่เขาเด้อคู่เด้อความหวังของทีมเฮาเด้ โอเค
แม่ของมันคือเคยเพิ่นก็สิ
อย่าไปแพ้เขาเด้
สู่บ่ได้
ว่า
อย่าไปแพ้
สีอย่างเดียว
ล่ะ
เขา
สู่บ่ได้สีอย่างเดียวเออ
ไปรวดกัน
เอาสิ มาเลย
มาได้หมอลำฝ่ายหญิงชุดสีชมพูหมอลำฝ่ายชายชุดสีขาวลายผ้าไทย
เป็นแต่มวยต่ำไว้พอดีผู้ใดอยู่เทิงผู้นั้นชนะ
ชินจังเขาเป็นผู้หญิงเขาจะผู้ใส่ว่ากลมตามไหนลูก
เอาไปบอกครับบอส
เออ
เอามาไม่กับไม่อาจารย์
โอ้ยที่จริงฟ้าได้นี่จะมวยต่ำเว้ยเนาะ
โอ้ยเอามาเอาจารย์
ฟ้าแต่พกเดียว
สัวเขา
ผู้ใส่จะมากลมหัวผู้หญิงมาไหนลูก
สัวแล้วสัวแล้วสัวแล้วโอ้ย
จิกมันจิกมันเดี๋ยวเอาแม่จิกก่อน
เดี๋ยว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 ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้น
เกิดเหตุแล้ว
เอาลุกขึ้น
ทีมบาดเจ็บ
เกิดเหตุลุกขึ้นลุกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมบีบาดเจ็บ
ลุกก่อนโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ลุกขึ้นก่อน หมอลำไปใส่ลุกขึ้นก่อน
เดี๋ยว
ลุกเออเออ
หันหน้าไปข้างหน้าหันหน้าไปข้างหน้า
ทีมบีบาด
บอส
เดี๋ยวหันหน้าก่อน
เจ็บ
เออหันหน้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หันหน้าก่อนยืนตรงยืนตรงเคารพธงชาติโค้งคำนับหนึ่งสองสามฮึบ
เดี๋ยวตรง
เอาละ
บอสบอสเห็นได้สิก็ไม่ต้องบอกหรอกว่าทีมไหนชนะขนาดทีมบีนะก็เก่งแตกดูป่านนี้โอ้ย
เออ
บอดแตกมานี่อันจะสิ้นใจบ่นี่
ยอมแพ้ไปนี่ยอมแพ้ไปสิสู่กล้าสู่ต่ออยู่บ่เนี่ย
เออกูว่าบอยแล้วล่ะส่งได้ขาดแล้วอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับโตเกียวลัมซี่หน่อยเร็
อ่า
ว ขอบคุณพี่น้องทุก